พ่อลูกคู่จิ้นประจำฤดูกาลนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือนกพงศกรและก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นเองค่ะ มีใครจะเถียงไหมคะว่า ใครดูพ่อลูกสองคนนี้แล้วไม่จิ้นไม่อินตาม จิ้นในที่นี้หมายถึงว่าจิ้นในความน่ารักความเอ็นดูของพ่อกับลูก ซึ่งใครๆมองไปแล้วก็คือจะต้องบอกว่าตกหลุมรักทั้งพ่อทั้งลูกเลยก็ว่าได้ รวมถึงตัวยาย่าเองนะคะรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้นอย่างแบบชัดเจนค่ะสำหรับ เสียงวิหกเองหรือว่าตัวนกบอสนกพงศกรเองหรือก็น้องอาอายสกุณาพรด้วย เราจะเห็นได้ว่าการจิ้นในที่นี้จะมีแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยจะนำคลิปบางช่วงบางตอนของคุณพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเนี่ยไปลง แล้วแต่ละคลิปซึ่งเป็นเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แต่ละคลิปคนกดไลค์กดแชร์กดกดรับชมเนี่ยบางคลิปเป็นแสนๆเป็นล้านๆวิวก็มี ต้องบอกว่ากระแสของพ่อลูกคู่นี้ฤดูกาลนี้ต้องยกให้เขาสองคนนี้เลย ต้องบอกว่าคือใครเห็นแล้วก็ต้องหลงรัก แล้วก็ชื่นชมชื่นชอบ หลงรักในความน่ารักความความใสซื่อความบริสุทธิ์ของน้องอาอาย หลงรักในความที่พ่อจ๋านะเอ็นดูลูกจ๋าเป็นพิเศษนะคะแม้ว่าจะเจอดราม่าอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นมีดราม่าก่อนหน้านี้ว่า เอ๊ะทำไมเอาน้องมาทำงานเอ่อยาย่าเคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่าเอาน้องมาทำงานน้องไม่ไปโรงเรียนหรอ นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ คุณพ่อคุณพ่อจ๋าก็คือได้มีคลิปออกมาเลยค่ะ บอกว่า บอกว่าให้บอกพี่น้องเขาไปเลยว่า ว่าน้องเรียนที่ไหนอะไรที่ไหน
นะครับผมฝากพี่น้องน้ำแน่กันละกันครับ
นี่ เป็นคลิปนี้นี่เองค่ะ
ไปโรงเรียนมากครับพี่น้องครับ ไปหับไปส่งกลับไปกลับมานะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนลูก
บ้านค้อดอนแคนค่ะ
อำเภอหยังลูก
อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีค่ะ
จ้านะครับผมฝากพี่น้องน้ำแน่กันละกันครับ
นี่
ไปโรงเรียนมากครับพี่น้องครับ ไปหับไป
ก็คือต้องบอกว่าต้องบอกว่า บอสนกเนี่ยจัดสรรเขาเรียกว่าจัดตารางว่าลูกต้องอะไรอะไรอยู่แล้ว คือน้องไปเรียนทุกวัน น้องอายไปเรียนค่ะ ไปเรียน ถึงเวลาบอสนกก็ไปรับ ก็คือให้คนไปรับบอสนกไปรับเองคนไปรับบ้าง อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องของบอสนกที่จะเป็นเขาเรียกว่าจัดแจงเป็นธุระเองที่บอสนกจะต้องทำเอง ไม่ใช่ว่าคนอื่นหรือ เอฟ ซี ที่ไม่ไม่หวังดีกับเขาเนี่ยไปคอมเมนต์ในให้น้องเขาเนี่ยเสียหายหรือทำให้บอสนกเนี่ยคนมองบอสนกในทางที่ไม่ดี ซึ่งเขานะเคยได้ออกมาไลฟ์สดแล้วบอสนกได้ออกมาพูดถึงเรื่องการ เรียนของน้องอายแล้วนู่นนี่นะเขาก็ได้ย้ายโรงเรียนน่ะลูกน่ะมามาไว้ที่ที่บ้านที่โรงเรียนที่บ้านคือที่บ้านที่กู่แก้วบ้านขอดอนแคนที่อำเภอกู่แก้วซึ่งเขาจะได้ไปรับไปส่งน้องได้ง่ายขึ้นในการทำงานหมายถึงว่าได้อยู่ใกล้ลูกมากขึ้นลูกก็ได้ไปมาไปมาหาสู่กันได้สะดวกคือไปรับง่ายขึ้นถ้าจะไปรับน้องที่บ้านก็คือมันจะไกลกว่าเดิมก็คืออันนี้ก็เป็นความเห็นชอบจากทางทางคุณคุณย่าน้องแล้วแล้วก็ทางเห็นชอบจากทุกๆฝ่ายแล้วว่าตรงนี้ตกลงแล้วก็ด้วยตัวน้องเองนี่อันนี้ก็ตอบชัดไปแล้วแล้วก็มีหลายๆคลิปที่ทุกคน ชอบมากเลยสำหรับพ่อจ๋าเอ็นดู นี่ นี่ ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงที่ ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเพลง เป็นเพลงที่น้องๆเขาน้องอาอายร้องคู่กับพ่อจ๋าปล่อยน้ำเสนาน้องเมื่อกี้ยาย่าเปิดเพลงไปแล้วนะคะ ขออภัยค่ะนั่นแหละก็คือหลายๆคนก็คือชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆในความสามารถของน้องน้องร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋าก็คือ เขาเรียกว่ามันเป็นความมันเป็นจิ้นใน imagine คือความที่เราจินตนาการไปแบบว่าเออคุณพ่อคุณลูกนี่เขาเหมือนกันจริงๆเนาะเขาเหมือนกันจริงๆน้องคุณพ่อเขามีความหล่อความเก่งมีความ เขา performance เขาแบบว่า ร้องเต้นเล่นอะไรได้หมดเลยเล่นตลกก็เล่นได้พ่อจ๋าก็เล่นได้แล้วลูกสาวคราวนี้มาถึงน้องอายลูกสาวก็ทำได้หมดเช่นกันค่ะไม่ว่าจะร้องเพลง เอ่อเล่นอะไรล่ะ ร้องเพลงเล่นตลก ความสวยความเก่งได้หมดทุกอย่างถอดแบบมาจากคุณพ่อเลยต้องบอกว่าเนี่ยขอชื่นชมว่าคุณพ่อกำลังจะคายตะขาบให้ลูกจ๋าค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่ยาย่าต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นพ่อลูกคู่จิ้นที่สุดที่สุดของฤดูกาลนี้เลยคือใครดูใครเห็นจะต้องตกหลุมรักแน่ๆเลยแน่นอนใครไม่เคยดูเสียงวิหกไม่เคยดูน้องอาอายไม่เคยดูบอสนกมาดูค่ะมาดูแล้วจะหลงรักเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้ด้วยรวมไปถึงจะหลงรักเสียงวิหกไปในตัวเหมือนกับตัวยาย่าเองค่ะพูดทุกวันพูดถึงน้องทุกวันดูน้องทุกวันดูคลิปทุกคลิปใครที่เป็นแฟนคลับน้องเราก็ไปดูไปดูซิเขาไปดูตรงนั้นตรงนี้มีคลิปยังไงบ้างเราก็อยากดูเราเห็นน้องทุกวันทุกวันก็เป็นความสุขทางใจอีกแบบหนึ่งค่ะดูหมอลำอยากให้ดูที่เสพที่ผลงานเนาะกับเรื่องดราม่าก็ปล่อยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปแล้วก็ก้าวข้ามผ่านดราม่าตรงนั้นไปค่ะสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ทีมงานเสียงวิหกรวมไปถึงน้องอายสกุณาพรนะคะรังสรรค์ผลงานดีๆให้ออกสู่สายตาพี่น้องประชาชน เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกต่อไปค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ยายาขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ